สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะพามาชม วิธีการปลูก ไอ้ผักกูดนะคะ อันนี้ผักกูดของเราที่เพาะไว้แล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ผักกูด ทำอาหารได้หลายอย่างแล้วก็เป็นยาด้วยนะคะ แกงส้มใส่ปลาใส่หมูก็ได้ เอาไปผัดใส่กุ้งก็ได้ ลวกจิ้มน้ำพริก นึ่งจิ้มน้ำพริกอะไรก็ได้ทั้งนั้นนะคะ ผักกูดเนี่ย ทำอะไรก็ได้ ยำผักกูดก็ได้ ทำได้หลายอย่างนะคะเนี่ย เขาบอกว่ากินผักกูดนี่นะ มันจะเป็นยาระบายอะไรอย่างนี้แหละค่ะ นี่เราก็จะมาปลูกกันนะวันนี้ค่ะ ก็จะปลูกแถวๆนี้แหละ แต่ก่อนก็ปลูก แต่มันไม่มีน้ำรดเนาะ พอหน้าแล้งมันก็แห้งตายหมดเลยค่ะ แต่ตอนนี้เราก็มีแล้ว มีแท็งก์น้ำของเรา ฝนไม่ตกก็ไม่เป็นไร น้ำแห้งก็ไม่เป็นไร เพราะในแท็งก์ของเรามีน้ำ เราก็จะมาปลูกผักกูดกันนะคะ เนี่ย ไอ้ที่เราเพาะไว้ตั้งนานแล้วค่ะ เนี่ย จริงๆ แล้วก็เพาะไว้ตั้งเยอะนะคะ หอยมากินมันแล้วก็ มันก็เน่าตายอะไรไม่รู้ค่ะ หน้านี้เห็นไหมคะ หอยมาอีกแล้ว เยอะเลยนะหอยแถวนี้ ไม่รู้จะปราบมันยังไงแล้วหอยนี่นะ เราจะปลูกบริเวณนู้นด้วย อันนั้นขี้แกลบดำ ฝนตกใส่มันเลยมาเทไว้ตรงนั้นนะคะ ให้มันไหลลงมานี่มันก็จะเป็นปุ๋ยให้เราอีกค่ะ ไอ้ที่เราจะมาใส่ให้มันก็มี คลุกไว้แล้วนะคะ อันนี้คือ แกลบดำ ขี้มัน ขี้วัวนะคะ เราจะเอามาใส่ในหลุม หลุมที่เราจะปลูกผักกูดนะคะ เราจะมาใส่ในหลุมนี้นะคะ ที่เราขุดไว้เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ก่อนเราจะปลูกเราก็เอาแกลบดำ ขี้วัว ขี้อะไรนะ ขี้มัน ลงไปใส่ในก้นหลุมก่อน แล้วก็อันนี้คือปุ๋ยอินทรีย์เม็ดนะคะ เราเอาสองอย่างมาผสมกันนะคะ ปุ๋ยอินทรีย์เม็ด ก็คือปุ๋ยทองล้นก็จะเม็ดสีดำ และ เจ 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 ขอโทษค่ะ พูดผิดค่ะ JC 633 ก็จะเม็ดสีแดง เราเอามาผสมกันนะคะ แต่ก่อนไม่เคยผสมหรอกค่ะ แต่นี่เราเพิ่งจะมาทดลองไอ้ปุ๋ยทองล้น แต่มันก็ได้ผลด้วยนะคะ ที่เราเอามาใส่ถั่วฝักยาวใส่อะไรของเรา มันก็งามมากด้วย ยังไม่ได้ถ่ายถั่วฝักยาวให้ดูนะคะ กับบวบ เดี๋ยววันหลังจะถ่ายให้ดูค่ะ ว่ามันงามขนาดไหน วันนี้เราก็จะมาใส่ปุ๋ยปลูกผักกูดนะคะ แล้วก็จะปลูกผักกูด ขาตั้งกล้องมันไม่มีเนาะ ใช้ไอ้นี่มันก็ ใช้มือมันก็ยากหน่อย เราก็จะเอาปุ๋ยนี้รองลงไปก่อนนะคะ แต่ใส่ไม่เยอะค่ะ ใส่นิดเดียวก็พอ เพราะเรามีขี้วัว แกลบดำขี้มันอยู่แล้ว ใส่นิดเดียวพอให้มันดินข้างล่างมันเป็นแร่เนาะ จะให้ดินข้างล่างมันดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ดินใต้ก้นหลุมให้มันดีขึ้น รากผักกูดก็จะได้ไปไกลด้วยเนาะ แล้วมันก็จะแตกยอดแตกกอใหม่อีกนะ เวลามันไปไกลแล้วอะ่ะ นี่ค่ะ เอาแกลบดำ ขี้มัน ขี้วัวที่เราทำนี่แหละ ที่เราคลุกไว้แล้วนี่แหละ ก็ใส่ลงไปนะคะ ขอโทษนะคะ มือข้างเดียวทำไม่ถนัดอ่ะ นี่ค่ะ เราก็จะเอาผักกูดลงไปอย่างนี้ แล้วก็เอาดินถมมัน เอาดินถมมันไว้อย่างนี้ เดี๋ยววันข้างหน้าถ้าว่ามันไม่งามมันไม่อะไรเราก็เอาปุ๋ยมาหยอดข้างบนอีก เอาขี้วัวเอาแกลบดำอะไรมาโรยข้างบนนี้อีกนะคะ มันก็จะงามขึ้นค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้มันก็ได้แล้วนะคะ ภาพมันไม่ค่อยนิ่งเนาะ มือข้างเดียวทำไปด้วยแล้วก็ถ่ายไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ ทำเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ สวยไหมคะ เดี๋ยวต้องขุดหลุมก่อน แล้วก็จะปลูกต่อค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ จะได้ทำคลิปต่อไปให้ได้ชมกันนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขสนุกกับงานที่ทำทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บุญรักษาค่ะ